สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขุสุคนค่ะ มาหอดงานแล้วค่ะ มาหอดแล้ว เห็นดาราผู้หนึ่งผู้น้อยๆค่ะพี่น้อง ผู้น้อยๆบางๆโอ้ยอ่อนซ่อนปื๊ด
ลวกผัก
แม่ยังลวกผัก เอามาฝากไผ่
เดี๋ยวไปทางเจ้า
จ้า
รถพุ่มพวง
ป้าจุมือนี่กินผักดิ
ข่อยกินเบิดซี่หัว
ป้าด
จอย
อันนี้ผู้ใดนี่
หน้าหวาน
ดาหวัน อันนี้ดาหวัน อันนี้ไผนี่
อันนี้แบมค่ะบอมแบมค่ะ
มี บ่บอกกันมือเดียวนี่นะมันเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยติ
เยี่ยละเนาะบ่ฮู้หยังซะแล้วว่าแม่ลุงบ่อยู่มันเกิดหยังขึ้นเนาะ
บ่ป้า ด
หันหน้าสิไปเอา
ลูกแบมมันป้าดมันเป็นไปไหนไหนบ้าง ฮะ แม่ไปเฮ็ดธุระลูกเอ้ยจะว่าอยากลางานอีกเลยมันเมีย
หนูบ่มีหมู่ฟ้อนเลย
ไปยังมันมีคนกระตุ้น
นี่แก้มเป็นแม่พญาเทิงคืน
ติ
แม่พญาจากหนึ่ง อ๋อหวานหวาน
ก็ดีตัว อีหยัง
ยังหวานเลยข่อยกินอันนี้กินกับตำบักทั่วเบิดที่หัว
ป้า
ไม่กินข้าวนะกินผัก
มี น้องน้ำอยู่ใกล้บ่ล่ะจ้า
ไอ้บุญ
ไปเซเว่นห้องน้ำไป
บ่แม่นลอยไล่ที่ปลานี่ ปลานี่ที่ปลานี่ค่ะ
ก็จะต้องเสียหันเด้เห็นได
หัวถุง
แม่หยังล่ะนั่นได้หยังมากินบัดนี้
มันไกลมาจากดูไบ
ปื๊ดทั่วมันสิบ่บูดซะบ่
มาจากดูไบ
โกติ
อันนี้ดูถุงพลาสติก แม่
ค่ะ ลูกแบมค่ะ ลูกแบม
ใส่กระเป๋าไหม
ป้าโทงามแท้ สวัสดีค่ะ
คือเขี้ยวแท้
เอา
กระเป๋าเมียคือเขี้ยว
คนผสมกระเป๋าเนาะโอ้กระเป๋าผสมคน
คุณแม่รุ่งนภานี่พี่ชายหนูค่ะ
สวัสดีครับ แหมมีผู้ติดตามแล้ว ดาราสาวท่านหนึ่ง น้องปันปัน
โอ้หนาพวกคุณ
อ๋อ คือวางสั่นเนาะบัดนี้ คือวางสั่น อันนั้นเจ๊ปวงค่ะ เดี๋ยวนี้คือบ่ขายลูกชิ้นหรอวะเจ๊ปวงมัน ก็เอาผักมาให้
แค่อาทิตย์เปิดเดือน
<laughs>
ขายมาใหม่
เออเนาะ
เปิดก็ไม่ได้ขายโหลดต้มน้ำหนา
เขาเหมา
เหมาเปิด
ตายเลยแม่เนาะ แบมลูกแบมแม่ฝากอันนี้ไว้ก่อน แม่ไปถ่ายคลิปก่อนสักครู่ ฝากอันนี้หน่อยเด้อ เดี๋ยวเดินกลับมาเอาถ่ายคลิปแป๊บหนึ่ง
แป๊บๆเลยนะ
เลาะก่อน แม่
ที่มึงแล้ว
ฮะ
อาบบ้านได้แล้ว
อุ้ย <laughs>
ฝากเนื้อฝากตัวในเด้อครับคุณแม่ครับผม
แม่
คำผานหรือว่าสั้นๆว่าผานงบประมาณหลวงเนาะครับเนาะ
ป้าโถ
เบอร์ไม่พี่น้องพักชาตินาพัฒนา
อุ้ยเก๋คัก เลิศโอ้ย
โอ้ยหล่าเจ้าหน่อยแม่
เลิศแต่ อุ้ย
หล่ามาเอาหล่าแล้วเนาะ
อุ้ย
ไม่หยังไม่หยังมาฝากครับบัดนี้
ไม่หยังค่ะบัดนี้
เฮ้ยแต่ยังมาฝากเนาะวันนี้เนาะ
ได้หยังแล้วบัดนี้
โอ้ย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 
เอาบัดนี้ แม่มชาติหน้าพัฒนาพะนะ
โอ้ยลูกสาว ขนมลูก
สวัสดีค่ะ
ที่หล่าไม่ต้องเอาหลายเพราะว่าโพชั่นมีสิทธิ์
คำผ่าน โอ้ย
วางสั่น
โอ้ยชาติหน้าพัฒนาค่ะอันนี้ต้องจำเลยค่ะ
ชาติเดียวไปก่อน
เบอร์ไหนค่ะเบอร์ไหนค่ะ
ป๊าด
โอ้
ป๊าด
หลับหอบไปเลยลูกโอ้ยเฮีย
ซื้อเหล้า
ขนมลูกกูเฮีย
ซื้อโอ้ย
โอ้ยลูกเฮียอีกแล้ว
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยรักแล้ว โอ้ย มาลักคำผันงบประมาณหลวงยังไง
พักไหมพักชาตินาพัฒนา
นี
มาขอ่สิทธิ์ขอเสียงจากพ่อแม่พี่น้องทุกคน
นี่ โอ้ยตายมองมี
ปาดคือติดดินเดี๋ยวพ่อ
โอ้ปาดเป็นเราเป็นคนติดดิน
ให้ถามเนี่ยมันย่ำได้แล้วสิไหวจังสี่บ่ล่ะ
ก็แล้วแต่
มันคือว่าสิว่าไหวจังสี่บ่เอาดอก
เอาเลิศ เอาเลิศแท้
นโยบายเฮ้าแก้ปัญหาน้ำท่วม
แม
แก้ได้เต็มระบบ
่
ครับแบบไหน
ปาด
กรุงเทพน้ำท่วมบ่
ค่ะ
จ้างสาวน้อยเพชรแพงลงเต็มเดือนมิดซีรี
โอ้
ฝนตกไหลลงทะเล
โอ้ย
ตู้มองพี่น้อง
ง่ายๆเลยเนาะค่ะง่ายๆ
แก้ง่ายๆ รถติดบ่มันติดเส้นไหน
อ่ะ ค่ะ
เอามารับไปลงอีกเส้นหนึ่ง
โอ้
รถไปกองยุหัน
โอ้ยเนาะ
มิดใจละ
เว้ยโอ้วิธีแก้ปัญหา
โอ้นโยบายดี
นโยบายดี
แก้ปัญหาตรงมากเลยแก้ปัญหาโดยตรงมากเลย ตรงประเด็นมากเลย
ท่านคะ
จ้า
อันแก้นโยบายหนึ่งเลยบ่ค่ะ
นโยบายไหนเนาะ
หมอลำบ่มีหม่องขี่ค่ะ
โอ้ย
โอ้ยเธอก็สั่งบ่ไปหาเบิ้งมองกันนะ
มองหันกับเพิ่นว่าน้ำท่วมมองนี่ก็ห้องน้ำสองห้องคน200กว่าแม่ท่าน
200พวกเขาขางป้าหักไม่ไปนั่งเลยด้วย
โอ้ย
จริงไงบอกแก้นิดเดียว
เดี๋ยวเราแก้ปัญหาเก่งคือหยังนี่เห็นบ่เออ
จะมันอยากไม่เห็นระวังจังหน่อยเหรอ
เดี๋ยว
ฮะ
พักเพิ่นสิบ่งามประโทษ
อ่อนซ่อนเขียวเอเล่ ปัญหาง่ายนิดเดียว
ฟ้าตัว
ไปก็ได้ค่ะ
มันต้องขึ้นแค่แตกแท้
ขอ
ไปก็ได้ค่ะ
โอ้ยขนม
เอา
อ่อนซ่อน
โอ้ย
เอามานั่งแจกแต่ถามว่าแจก
บ่ แน่
ฮะ
ผู้มีสิทธิ์แม่คือว่าแจกผู้มีสิทธิ์เอา
แจกเด็กน้อยเจ้ากินขนมเป็นอยุติ
เด็กน้อยมันกาไปยุติ
เออ แม่นกาบ่ได้เด้นี่เด็กน้อยอ่ะเอา
ลาลูกสาว
เอามันก็แจก
เอา
เอาขึ้นเหรอวันนี้
เอา
เอาลูก
โอ้
อ่อนซ่อนเอาลูกเนาะบอกพ่อแม่ทุกกาเด้อ
โอ้ได้
เบอร์ที่เก้าไม่ใช่ฐานงบประมาณหลวง
เนี่ยซื้อกะเก๋
พัฒนา
เนี่ย
ชาตินี้เอาไว้ก่อนตามทุนก่อน
แม่น
ตามทุนก่อน
พ่อใหญ่ผัน
พักชาตินาพัฒนาตี
แมนครับผม
พ่อใหญ่ผัน
บ่เป็นตามพวงมาไล่มาของข้อดอก
งบประมาณหลวง
ไม่อย่าง
ต้องเอาพวงหลีด
ว้า
เจ้าก็เว้าเกินไป
อันนี้ก็เว้าตรงโพดตรงโพด
หลายๆคนเพิ่นว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ว่า ค่ะ
มาหอดมาจอดถึงแล้ว
ค่ะ
สาวน้อยจะเลยเว่ที่ใจอุบาทอุเบียดเลย
เอาหน่อยก็ซื้อเนาะ
โอ้
น้อยแต่ซื้อ
เอาหน่อยแต่ซื้อเนาะ
ผมเบิ่งแต่หมอลำเนี่ยปุ่น
มีแต่ผู้ใหญ่
เบิ่ง นั่น
จะงูออกคอก
อันว่าหันแมนว่าหันเสียสมๆมัน
เอ้ย แม่นค่ะแม่น
ป้าทิ้งเขาว่ามันกินหยังไปปลามันงูเหลือมโอ๊ย
เฮ้ย
เอาน้ำมันหน่อยโล
เจ้าว่าเพื่อนคอยจี
บ่แมนข่อยเว้าอีกผู้หนึ่ง การใช่ยุใสกาใช่
เออ นั่นดิใส่ละอยู่ใส่ละ
พยากาใช่อยู่ไหน
ไปนั่งเจ้าปวดขาทั้งไหนบุญ
แล้วนี่ไปใส่ เอา
เอาตายแล้ว
แล้วไปเฮ็ดคลิป
เราก็ไปใส่
อยู่ไม่ได้ออกรถตู้ไม่สบายปวดขา
โอ้ออกรถตู้ขนหมูเลยเนาะ
อ่อนซ่อนเอาจังสันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาเว้ามาพอมาจากกัน
ค่ะฝากอีกค่ะ
เดี๋ยวแจกเนาะของแจก
ฝากอีกเนี่ย
โอ้ยจะเอาอันกูได้เอาปานนั้นเนาะ
เนาะ มันต้องแจกโอ้นั่น
เอาไปห่อหนึ่งปลอบใจ
นั่น
ด่าเด้อล่ะ
เอาไว้โลด
ค่ะ
บ่
บ่ยิ้ม
โอ้ยเนี่ยให้เจ้ายิ้มกันสิบ่เบิดสอบสิบ่แม่
มาหาเสียงก็ต้องเอาของมาแจกให้ข้าเจ้าอิ่มข้าเจ้าก็สิเรียก
เอาหาเสียงกับเสียงข่อยย่างมาหันมาข่อยบ่ถิ่มเจ้าข่อยบ่ถิ่มเจ้า
เออ เออ
คือว่าจังไดคือว่าคำว่าบ่ถิ่มนี่คือบ่ถิ่มว่าบ่ปล่อยบ่ป๋าจังซี่บ่
คอยกับพระจริงเจ้า
เอา
ถ้าคอยจริงเจ้าลงมาจากชั้นสามเจ้าบ่เหลือดอก
โอ้
เนี่ยโอ้ยเนาะซ้ำนี่ก็เล่นนะเนาะ
ย ถิ่มบัตรกาคะแนนนั่นแหม
โอ้ย โอ้ย
งวดก่อนพี่น้องเอ้ยสาม บ่เป็นสามสมัย
หยัง
สามหยังค่ะ
สามคนกาให้ข่อย
มาหาเสียงก็ใส่สุดดำเถอะ
เฮ้ย
แต่ว่าบ่แม่นดอกเจ้า
แม่น
ตัวปลอมครับ
บ่ข่อยลวงมางานศพเพิ่น
โอ้ยหากินง่ายเนาะ
เออเอาสอจะเห็นใส่ชุดสีชมพูหลายอยู่
อัน
ว้า
นี้ว่างห่างไปเห็นนี่หนารูปพระเจ้าดิ
หน้ารูปไผอีก
หนารูปพระเจ้าที่หน้าวัด
เฮ้ย
เออก็ใส่น้ำกันนั่นล่ะให้ มือไอ้เหี้ยวก็ถอดกินแล้ว
เอ
อันนี้ก็เห็นนี่อยู่ต้นมะขามเนี่ย
อได้เนาะ
โอ้
โอ้ยเนาะ
ย
มันจะไม่สังเกตคักแท้
จะเป็นโพดพ่อบังโม่บักหยอก
ไปญาติของข้าเจ้ามา
ว่าแล้ว
เอามาเฮ็ดหมอลำวงดีเหรอเด้อฮะนี่
หยัง
เวอร์
จะได้มาปาดเป็นรูปบาดแผล
เออ
ข้าเจ้าผูกคอนอนนี่ว่า
เออ แม
เนี่ย
ผูกคอ่นอน
ม
เอาพอดีกันถอดไปขายขอเลขแบบยังนี่
เออนั่น
เอาไปซะก่อน
เออ ฝากอยู่เนี่ยค่ะ
แต่ก็ได้ยินว่าอ๋อมแอมมาแล้ว
ใจ
โอ้ยพ่อโตแล้วพี่น้อง
เออนั่น เอา
ไผล่ะ
เอาเนี่ย
ขอจักคะแนนเลยนะ
โอ้ย
พอหยุดทนเด้อพ่อเด้อทนเด้อ
โอ้ย เออ
ทนสาม อย่าแต่ว่าคือซุ่มหมูเข้ามานั่นเด้อ
แต่ว่า บ่ยาก
ข่อยบ่ถิ่มบ่ป๋าเจ้าแค่ว่าเข้ามาบ่ป๋าค่อยข่อยบ่ถิ่มบ่ได้แม่
เอา
อ่อนซ้อนนี่พอหยุดเบิ่งแต่ไล่สดเป็นมาวังกะเว้นแล้ว
โอ้ยมานั่งแจบเถอะเนาะ
เออ ทางดีดี
อ่า
เออมาจังสี่เรารถ 600
เราก็ติดดินเนาะ
โยกเสียโยกมากกว่ามันเจ้าขี้มาเด้อพอ
เดี๋ยวขี่ไปน้ำกันเดี๋ยว
หลายๆคนบางหันนี่ งวด60ล้อจำได้บ่
ได้
ป้าทิ้งโท
เป็นจะได้
อ่อนซ่อน
เป้าน้ำ
ได้เป้าน้ำ
ถือเต็ม
เอฟซียุเกาหลีเอ้ย
จ้า
ยุเกาหลี ไล่มาบอกคอมเมนต์มาว่าไงข่อยกับหมาน้ำเจ้าอยู่
เออ
5,000 คูณ 5,000
ปาด
น่าสะอ่อน
โอ้ย แต่ว่าเพิ่นว่าอยู่เดี๋ยวสิโอนพวงมาลัยให้น้องอุ๋งอิ๋งซ้ำนี่กับพ่อแล้วพี่น้องคำว่าฮัก มันบ่มีเงื่อนไขดอก แม่นว่าพอ
เนี่ย
เออฮักลูกฮักเต้าฮัก
โอ้ยมันแม่นบ่ดอกมันคือมานั่งสิล่ะเฮาบัดนี้
เออโอ้ย้
โอ ยเนาะส่วนสิคิดได้ โอ้ย
แต่สิบ่เซิร์ข่อยไปนั่งใส่จังหม่องเนี่ยบ่พอ
ให้อยู่บ่นั่งเสียงหวยหมด
เออ
ขาดรถ60ล้อบ่มีบ่
บอกเพิ่นว่าเจ้าติดดินนะไอ้
60
เออ
แต่ว่าคนติด
เพิ่นก็เลยบ่อ่อนพาไปนั่ง
เออเนาะก็เป็นคนติดดิน
มื้อนี้มาแนะนำตัววันที่ตอนแรกก็วันที่32เลือกตั้ง
32เดือนไหนพอ
เลือกตั้งว่ามัน
32เดือนตั้ง แม่เจ้าให้มันอุ้งหญิงเว้านี่ตีบ่มีหม่องซื้อเลยเด้ เบิดเอาซื่อๆเออเดือนไหน
ว่าเห็นแต่งตัวมันคือสสซั่นดอก
โอ้
เออ
กุมภาคม
เออแต่แกว่ารถ60
ผมว่าครบอีกแล้ว
มาหอดมาถึงมาจอดมาเว้ามาจากับพี่น้อง
ล้อก็บ่มีผู้ใดเบิ่งเนาะ
เสียสิ
เสียเสียสี
สังกะสี
อย่าเส้น
มันก็สีสังกะสี
เอออันนี้มากับอบต
อบตคือหยังครับ
แมนเอิ้นบ่ตี
ให้ล่ะ
วาย
ได้เป็นคือข่อยนี่แหละตอนแรกนั่นน่ะ
เป็นจังไดมัน
โอ้ยแม่เอ้ยมันโซขาดข่อยสิไปอัดให้ พอได้เป็นแล้วเท่านั้นล่ะ
เป็นจังไดบัดนี้
อบต
เอาไปตาย
ต้องโตเลย เอิ้นบ่ติง คู่แล้วเบิดคำเบ้า
มื้อนี้มาหาเสียงได้เป็นแล้วบัดนี้
ฮะ ขนมเอามาแจก FC
ถ้าไปเสียถ้าพี่น้องแล้วห้องนอนเขาไปยิ้ม
จากคลิปนี้ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
เดี๋ยวมันเกิด
เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าไปเลยค่ะโอ้เรามาหาเสียงพะนะว่า คลิปนี้ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะคอมเมนต์ให้ด้วยเปิดการมองเห็นให้น้ำแน่ค่ะ
อันนั้นทีมงาน ที่แรกซื้อมาได้สองรถตู้ ว่ามันหนูกิน